สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องเอ๋เรือนทอนะคะ วันนี้มาเย็นหน่อยนะคะ เพิ่งกลับมาจากวัดนะคะ อพอดีมีโอกาสได้ไปกราบหลวงพ่อมานะคะ ก็ได้ติดไม้ติดมือมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะคะ อขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะ เราก็ บูชาวัตถุมงคลนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการเสาะแสวงหาวัตถุมงคลของหลวงพ่อมาแบ่งปันกันอีกนะคะ พี่ที่สนใจนะคะ พี่ที่สนใจสามารถ add ไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า ได้เลยจ้ะ แล้วก็พี่ที่ไม่ได้เล่นไลน์ก็สามารถโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เหรียญเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ เหรียญกลมนะคะ เหรียญหลังมงกุฎพระพุทธเจ้านะคะ วันนี้ได้เข้ามาแล้วนะคะ ของปีหกสามนะคะ ปีหกสาม นี่เลยนะคะ ได้มาแล้วนะคะ ปีหกสาม ต่อโค้ดไว้ตรงนี้นะคะ ปีหกสาม ขอบจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ ได้มาแล้วนะคะ ได้มาแล้ว อ่า แบบนี้ชัดกว่าเนาะ อ่า นี่นะคะ ให้ดูอีกรอบนึงนะคะ เป็นหลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะคะ ออกปีหกสามอันนี้แบ่งบูชาในราคา หกร้อยห้าสิบ บาท อันนี้กล่องเดิมนะคะ นี่กล่องเดิม หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไป อ่า หลวงพ่อกวยชุตินทโลนะคะ วัดโฆสิตาราม อันนี้มีรันรันเลขด้วยนะคะ ปั๊มสิงรันเลขนะคะ อันนี้รุ่นบารมีปีหกศูนย์นะคะบารมีปีหกศูนย์วัดโฆสิตารามนะคะ เจ็ดศูนย์สามเจ็ดนะคะเจ็ดศูนย์สามเจ็ด องค์นี้แบ่งบูชาในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะบารมีปีหกศูนย์นะคะบารมีปีหกศูนย์ แล้วก็รายการต่อไปนะคะ ฉลองเรือนไทย ฉลองเรือนไทยปีห้าสามนะคะนี่เลยได้มาแล้ว ฉลองรุ่นฉลองเรือนไทยนะคะ ปีห้าสาม แบบนี้ชัดกว่าเนาะ อ่านี่นะคะ อันนี้เป็นหลังหนุมานนะคะหลังหนุมาน มีหลังหนุมาน หลังหงส์นะคะได้มาอย่างละเหรียญนะคะได้มาอย่างละเหรียญ พี่ๆท่านใดปิดก่อนเลือกก่อนได้นะคะอันนี้เป็นหลังยันสิงห์นะคะ สิงห์ยันล้อมรอบแบบนี้นะคะ ฉลองเรือนไทยนะคะปีห้าสาม มีบะแบ่งนะคะ ได้มารายการละหนึ่งเหรียญเท่านั้นนะคะแบ่งบูชาเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาท นะคะ พี่ๆท่านใดปิดก่อนได้ก่อนนะคะ เพราะว่าสั่งจองกันหลายหลายเจ้าเนาะจำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้สิทธิ์ใครปิดก่อนนะคะใครปิดก่อนก็ได้เลือกก่อนนะคะ หลังหนุมานอันนี้เป็นหลังหนุมานนะคะ กำลังตามหากันอยู่นะคะฉลองเรือนไทย หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะอ่าเราก็ได้ รูปขนาดขึ้นคอมาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้นะคะรูปขนาดขึ้นคอ ตอนนี้ฉากตะวันที่วัดหมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ฉากตะวันหมดแล้วนะคะฉากตะวันยันคู่แล้วก็ครึ่งองค์นะคะตอนนี้ที่วัดหมดเกลี้ยงเลยขนาดขึ้นคอนะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท อ่าฉากตะวันกับนั่งกระดานนะคะ นี่ก็แบ่งบูชาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะฉากตะวันตอนนี้ที่วัดหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ หมดเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มีหลังฝานะคะ หลังฝา อันนี้หลังฝานะคะ แบ่งบูชาสองร้อยห้าสิบบาทจ้า แล้วมีฉากตะวันวัดจีนด้วยนะคะ ออกปีหกสามวัดรัตนชัยนะคะ รุ่นประสบการณ์ นะคะ มีต่อโค้ดตรงนี้นูนไปข้างหลังแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ออกวัดจีนนะคะ ออกวัดจีน แบ่งบูชาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็มียันคู่ ยันคู่ราคาจะแรงนิดนึงนะคะ ยันคู่ ยันคู่อันนี้แบ่งบูชาหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ หกร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มีของปีหกห้าได้ได้มาสองรายการนะคะ ได้มาสองรายการนี้ใส่ซีลไว้นะคะ โต๊ะหมู่เล็กนะคะ โต๊ะหมู่เล็กสี่ร้อยบาท แล้วก็หลังพระพุทธนะคะหกร้อยบาทนะคะ อ่าไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมราคาแต่ละครั้งไม่เท่ากันนะคะ อ่าช่องเอเนี่ยจะอิงราคาที่ บูชามานะคะ แล้วก็บวกเพิ่มนิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นพุ่มเข้าบินนะคะ เหรียญพุ่มเข้าบิน ในยุคต้นๆจะทำแจกแม่ครัวนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอดกลัวอยากเลยนะคะ อันนี้เหรียญพุ่มเข้าบินนะคะ ออกปีหกหก อันนี้แบ่งบูชาในราคาห้าร้อยบาท แล้วก็รายการต่อไปเป็น สมเด็จนะคะ สมเด็จปีห้าแปด สมเด็จปีห้าแปดเป็นหลังรูปเหมือนหลวงพ่อนะคะ หลังรูปเหมือนหลวงพ่อแบบนี้เลยนะคะ หลังรูปเหมือนหลวงพ่อ อันนี้แบ่งบูชาในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาท แล้วก็เป็นแหวกม่านนะคะแหวกม่าน แหวกม่านปีหกสามนะคะอันนี้ก็เป็นหลังรูปเหมือนหลวงพ่อเหมือนกัน เป็นหลังรูปเหมือนหลวงพ่อ นี่เลย อันนี้แบ่งบูชาในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท รายการต่อไปเป็นสีวลี สีวลีปีหกหกนะคะ ตอนนี้ทางวัดก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ใกล้แล้วนะคะ แต่ฉากตะวันหมดเรียบร้อย ครึ่งองค์ฉากตะวันยันคู่หมดแล้วนะคะ อันนี้แบ่งบูชาสี่ร้อยบาท แล้วก็มีสมเด็จนะคะ ปกโพ ถ้าเป็นของปีหกสามนะคะ จะเปิดข้างแบบนี้นะคะ เปิดออกข้างแบบนี้ ปกติจะมีสองแบบนะคะ หลังแม่ธรณีกับหลังหลวงพ่อนะคะ แต่ว่าของเอมีเหลือแค่หลังแม่ธรณีองค์เดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้แบ่งบูชาหกร้อยบาท ร่มเย็นเป็นสุข อ่า แล้วก็รายการต่อไป เป็นภาพขนาดบูชานะคะ ภาพขนาดบูชานะคะ อันนี้เป็นกรอบที่ออกจากวัดนะคะ กรอบที่ออกจากวัดของปีหกหกเนี่ยจะทำเป็นยันตุ๊กตาไว้แบบนี้นะคะ รอบเลย รอบกรอบเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือกรอบที่ออกจากวัดโดยตรงนะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ขนาด ห้าคูณเจ็ด ข้างหลังห้อยก็ได้แล้วก็ตั้งก็ได้นะคะ เอาตั้งบนหิ้งหรือว่าเอาห้อยก็ได้นะคะ แพ็คต่อไป อันนี้เป็นยันคู่นะคะ ยันคู่ ยันคู่ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ยันคู่ สี่ร้อยบาทนะคะ ยันคู่ อันนี้เป็นทำน้ำมนต์นะคะ ทำน้ำมนต์ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ทำน้ำมนต์ ครึ่งองค์นะคะ ครึ่งองค์ นี่เป็นครึ่งองค์นะคะ ครึ่งองค์ สามร้อยห้าสิบบาท แล้วก็เป็นฉากตะวันนะคะ ฉากตะวัน สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ อ่า แล้วก็มี ผ้ายันนะคะ ผ้ายัน ผ้ายันนะคะ มี สีแดงกับสีขาว ผ้ายันมีสีแดงกับสีขาวนะคะ แล้วก็มี ผ้ายันเป็น เป็นธงนะคะ เป็นธงแบบนี้นะคะ สีวลี นะคะ เป็นผ้ายันเป็นธงแบบนี้นะคะ สีวลีนะคะ อันนี้แบ่งบูชานะคะ ผืนละสามร้อยบาท ผืนละสามร้อยบาทนะคะ อ่ะ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันกันประมาณนี้นะคะ อ่ะ เหรียญโล่ เหรียญโล่ยังมีนะคะ เหรียญโล่ที่ออกวัดปีหกหกนะคะ ยังอยู่นะคะ อันนี้ ยังต้องใช้บัตรแลกอยู่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้แบ่งบูชา องค์ละห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาท อ่ะวันนี้เอกก็มีมาแบ่งปันกันเท่านี้นะคะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะรอติดตามเพราะว่าจะ จะเริ่มจะเริ่มเอาวัตถุมงคลของ เกจิอื่นนะคะมาลงด้วยนะคะก็จะมี น่าน่าจะเป็นหลวงพ่อพัดนะคะหลวงพ่อพัด นะคะใครที่เป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อพัดก็รอติดตามนะคะรอติดตามกันนะคะ น่าจะเป็นหลวงพ่อพัดแล้วก็หลวงปู่มหาศิลานะคะที่หลักๆนะคะที่จะ บูชามาแบ่งปันกันนะคะ วันนี้เอ๋เรือนทอก็ขอฝากช่องไว้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ เอ๋เรือนทอลาไปก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ